มิงมิงมาแล้วจ้า
พี่หมิง พี่ตันหยงเราจะไปไหนกันลูก
ไปเก็บมะนาว
เราจะไปสวนมะนาว ขี่ซาเล้งไปที่สวนมะนาวนะ ไปดู ว้าย ดอกไม้ทำไมมันสวยจังเลยอ่ะพี่หมิง ไม้สวยมากเลยอ่ะ อากาศตอนเช้านี่สบายมากเลยนะ
หนาวด้วย
อากาศหนาวเหรอ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็น ดูนะว่าสวนพี่หมิงเนี้ยจะมีอะไรบ้าง เนี่ยดูสิระหว่างทาง มีแต่ดอกไม้เต็มไปหมดเลย
ตอนนั้นน่ะ
สวัสดีครับ
ลูกวางข้าวตันหยงอยู่แต่
<laughs>
ว่าตอนนี้ไม่ข้าวตันหยงแล้วโตแล้ว
เหรอลูกโตแล้วเหรอคะ
นี่ต้นกล้วย
ตอนนี้ก็ถึง สวนเราแล้ว เมื่อวานเนี่ยเราไปทุ่งนา เดี๋ยววันนี้เรามาสวนในบ้านกัน อันนี้เป็นโรงสีข้าว ชุมชนบ้านแดงหม้อ ไปดูสิลูก อันนี้เป็นหญ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเกี่ยวหญ้าไปให้วัวกัน ดูสิ ได้อะไรมาคะ
บ้านสวน
ได้คุถัง จะไปเก็บมะนาว เก็บให้เต็มนะพี่ต้นหยง กับพี่หมิง พี่หมิงต้องเก็บมะนาวให้เต็มถังเลยนะลูก ไปเลย ว้าว อันนี้เป็นสวนมะนาว มะนาว ข้างนี้เป็นสวนมะนาว ข้างนี้ก็เป็นสวนมะนาวนะเพื่อนๆ เนี่ยเป็นมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้เต็มเลย แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย ตั๊กแตน แต่ตอนนี้ตั๊กแตนไปแล้วอ่ะ ตอนนี้ตั๊กแตนตุยไปหมดแล้ว คุณยายเก็บไปแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะทำใหม่ เนี่ยมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้มีอยู่ หนึ่งต้น แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย ป้าที่มีอะไรเนี่ย อันนี้ ฝรั่งฟูจิ มีฝรั่งฟูจิ
ฟูจิหรือกิมจู
โอ้ยกิมจูเหรอป้า อุ้ยตายไปก็ไม่รู้นะเนี่ย อันนี้เป็นบ่ออะไรเนี่ย อันนี้มีกบด้วยนะ เฮ้ยมีกบด้วยนะเพื่อนๆเนี่ย คุณยายเลี้ยงกบด้วย มีกบเยอะแยะเลย
มีแค่บ่อเดียว แต่ว่าเวลากบ
วันนี้เราต้องให้อาหารไหมคะ พี่ต้นหยงเราต้องให้อาหารไหมลูก ฮะ เราต้องให้อาหารกบด้วยนะ วันนี้เราต้องให้อาหารกบไหนไปเอาอาหารมาให้กบดูสิ
ระวังกบกระโดด กิน
ว้ายเดี๋ยวกบมันกระโดด
กระโดดกินมือเหม็น
กระโดดกินมือด้วยเหรอ ว้ายกบที่ไหนนี่กระโดดกินมือด้วย
เหม็นมา กเหม็นหนูเลี้ยงมันด้วย
อ๋ออันนี้เป็นบ่ออะไรคะ
บอกปลา
บ่อปลาปลายังมีอยู่ไหมเนี่ย
นั่นไงนั่นไง ของกัน
อันนี้เป็นบ่อปลาแต่แม่มองไม่เห็นตัวปลาเลยอ่ะ
มันอยู่ข้างใน
อ๋อมัน มีตะไคร่น้ำเหรอลูก
แต่อันนี้ทำไมมันไม่มีน้ำอ่ะ
อ๋ออันนี้คุณยายเอาออกแล้วคุณยายเอาไปทำบุญแล้วค่ะ เนี่ย
ออกป่า
บ่อที่น้ำมันแห้งๆเนี่ยคุณยายเก็บไปทำบุญหมดแล้วลูก ก็จะเหลือแค่บ่อเนี้ยกับบ่อกบที่คุณยายยังไม่ได้เก็บไป เนี่ย ฝรั่งคุณยายดกมากเลยนะ
มะนาวก็เยอะมาก
มะนาวก็เยอะเยอะไหมป๊า เยอะมากเลยเหรอ ลูกละ10 บาทนะเนี่ยป๊า <laughs> ป๊าบอกว่ามะนาวถังหนึ่งเนี่ยป๊าให้100,000เลยเหรอ จริงหรือเปล่าป๊า
Okay.
<laughs> อันนี้เป็นที่เก็บไม้ของคุณตา ข้างหลังก็จะเป็นสวนมะนาวนะ นี่เป็นสวนมะนาวพี่หมิงนำเที่ยวหน่อยกับพี่เต้นเดี๋ยวเร็วลูก มีผักอะไรบ้าง มีผักอะไรกันบ้างไปดูสิ
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนเนี่ยเห็นไหมตั๊กแตนยังเหลืออยู่ไม่กี่ตัวเอง
อุ้ยกินเพื่อนตายเลย
โอ้ยดูสิตั๊กแตนตุยเต็มไปหมดเลยอ่ะมดอ่ะมันมดขึ้นไปกัดเขาอ่ะ นี่มาเร็วเนี่ยมาดูซิว่ามีผักอะไรบ้างตรงนี้เนี่ย ไหนตันหยงมาบอกป้าดูซิ อันนี้มีพริก มีพริกมีมะเขือ อาตันหยงหันมาบอกดูซิ มีอะไรบ้าง
พริกมะเขือ
มีพริกมีมะเขือ
มะเขือเหี่ยว
มะเขือ เหรอ
สามารถทำอาหารได้ด้วย
แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อแล้วมีกล้วยหอมเอ้ยไม่ใช่กล้วยไข่อะเนี่ยกล้วยไข่แท้ด้วย อันนี้เป็นต้นน้อยหนา ใช่ไหมลูกอันนี้เป็นต้นน้อยหนาใช่ไหม
ในหมาบ้านหนูก็ปลูกอ่ะดูสิ
เนี่ยข้างหลังก็มีแต่ต้นมะนาวเต็มไปหมดเลย
ป้าโอต้นนี้
ไหน อันนั้นน่ะมันแห้งหมดแล้วลูก
มันคืออะไรหรอ
มันกินไม่ได้แล้ว ใช่ค่ะอันนี้มันเน่าแล้วเนี่ย
ไม่มีใครรดน้ำ
ใช่ คุณยายช่วงนี้คุณยายไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวเราจะรดน้ำต้นไม้กัน
มันคือรถอะมันคือลูกอะไร
ฮะน้อยหน่าไง
นี่อันเล็ก
พี่หมิงเคยกินน้อยหน่าหรือเปล่า
ไม่
ไม่เคย
อันเล็กก็เน่า
อันนี้คือต้นอะไรเดี๋ยวแม่ไม่รู้เนี่ย
น้อยหน่ะ
ใช่เหรอ
อันนี้
ก็มีข่าด้วยนะ มีตะไคร้ มีข่า มีตะไคร้ มีพริก
ดียาที่ตะกะเตน
โอ้เยอะแยะเลยนะ
อ้าวก็ไปใส่กรงตัวที่กันนั้นไง แล้วก็เอากรงนั้นมาใส่น้อง
แล้วก็มี โซนนี้ก็เป็นต้นข่า
นี่เลยแม่ก็มารดผักรดน้ำด้วยนะครับตอนเช้านี้เลยมะนาว เก็บมะนาวได้เต็ม อะไรนะเขาเรียกอะไรนะคู่ถังเหรอเก็บมะนาวได้เต็มถังเลยอ่ะเพื่อนๆดูสิ ว้าว อากาศดีมากเลยตอนเช้าอะครับ แล้วเหลือฝั่งนี้ยังไม่ได้เก็บเลยมะนาว เด็กๆทำอะไรอ่ะเด็กๆเล่นอะไรคะโห เล่นขี้โคลน
มาทำคัพเค้ก
คัพเค้กด้วยโอ้
ทำ
พี่หมิงเป็นไงบ้างสนุกไหมคะลูก โอ้ตั๊กแตนคุณยาย <laughs> ตายหมดแล้วตั๊กแตน ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายปุยปุยเดี๋ยวให้เบลโอหดสวนต่อกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องน้องหมิงหมิงด้วยนะครับ ว้าว นี่เป็นต้นกล้วยหลังบ้านนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ชอบบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอาหมิงหมิงทีวีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย บรรยากาศดีมากเลย